เอากลับมาติดตามตลาดกันนะครับ วันนี้ก็เรียบร้อย หลุดมาเปิดก็หลุดไป 1650 นะครับ แต่ล่าสุดก็ยังยืนอยู่ 1650 ลงไป 2 จุดกว่าๆครับ มาดูหุ้นน้องใหม่นะครับ Premier Quality Start โอ้ ฟอร์มดีครับ ตอนนี้บวก 111% นะครับ เปิดไปที่ 14 บาท ราคาเปิดนะครับ ล่าสุดนี้ 12 บาท 70 สูงกว่าจอง 6 บาท 70 นะครับ 111% ซื้อขายอันดับหนึ่ง โอ้โห หุ้นน้องใหม่ ช่วงนี้มาฟอร์มดีหมดเลย นะเอาแต่ว่าเรื่องสำคัญนะครับเอาขานให้ตัวนะครับ วันนี้สถานการณ์ของกันกุลดีขึ้นหน่อย บวกมา4สตางค์4บาท 26 นะครับ ล่าสุด ก็ฟื้นไข้มาหน่อย แต่ไม่รู้จะฟื้นได้นานหรือเปล่า จะอยู่ราคานี้ได้นานหรือเปล่านะเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ต้องถือข่าวร้ายถูกเพิกถอนโฉนด ที่ดิน 32 แปลง ในเขตป่าสงวนนะครับ เป็นเข้าไปอยู่ในตั้งในเขตป่าสงวน เอาละครับ 1650 รอบนี้อยู่ไม่อยู่ วันนี้หลุดเลยหรือไม่ เราเข้าไปคุยคุณฐกฤต ชาติเชิดศักดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย สวัสดีครับคุณฐกฤตครับ
สวัสดีครับพี่สุนันท์
โอ้โห ต้องบอกว่าที่ผ่านมาจนถึงวันนี้และแนวโน้มในระยะสั้นเนี่ยเราไม่เห็นข่าวดีเลยนะที่จะมาปลุกตลาดให้เกิดความคึกคัก ไม่เห็นสัญญาณตลาดดีดกลับเลย รอบนี้คง 1650 เอาไม่อยู่นะ
ครับพี่สุนันท์คือดูจากในส่วนของเงินเฟ้อที่รายงานเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าตลาดเนี่ยนะครับน่าจะเลือกตอบรับในเชิงลบนะครับเพราะว่า
ครับ
ไปไปมาเนี่ยนะครับเงินเฟ้อเนี่ยออกมาสูงกว่าคาดนะครับแล้วก็ชัดเจนเลยว่ายังกดไม่ลงนะครับตามที่ตลาดคาดนะครับเพราะว่าถ้าไปดูไส้ในเนี่ยนะครับเกือบทุกสินค้าเนี่ยนะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับตั้งแต่ตัวภาคอสังหาราคาบ้านนะครับตัวราคาพลังงานภาค service นะครับ utility พวกค่าไฟยังขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็บ่งชี้ได้ว่า
ครับ
เฟดเนี่ยนะครับ cycle การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับน่าจะยังคงเห็นอยู่นะครับในช่วงปีนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอาไปดูตัว Fed Fund Future นะครับในส่วนของ CME Fed Watch 2นะครับก็คือ เริ่มนะครับที่จะปรับมุมมองว่าปีนี้เนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะขึ้นเป็นทั้งหมด3ครั้งจากเดิมเนี่ยนะครับคาดจะขึ้น2 ครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับดอกเบี้ยนะสิ้นปีตอนนี้คือตลาดคาดว่าในฝั่งของดอกเบี้ยอเมริกาจะจบที่
อืม ครับ
5.25 จนถึง 5.5% นะครับ
อืม
ผมก็เลยมองว่าพอภาพใหญ่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงที่เหลือของเดือนเนี่ยนะครับตลาดก็คงเป็นลักษณะคือแกว่งออกข้างไปรอการประชุมเฟด นะครับในช่วงเดือนมีนาเลยนะครับเพราะว่า
โอ้โห
หลังจากนี้
ครับ
นะครับพี่สุนันท์ผมคิดว่าตลาดคง ดู Data Independent นะครับพี่สุนันท์ก็คือพวกตัวเลข
อืม
Retail Sales ที่ประกาศคืนนี้หรือว่าตัวเลขบ้านที่จะประกาศใน step ถัดไปครับ
อืมก็หมายความว่า จะซึมรอนะ
ใช่ใช่ครับผมมองเป็นซึมรอครับ
ใช่ไหม คือ อย่างดีก็ย่ำฐานอยู่แถวเนี้ยนะ แถว 1650น่ะ
ใช่ครับ ครับ
หลุดมาแล้วเนี่ยนะครับแต่เรากำลังจะแหมแตะ 1,700 จุดแล้วหลุดมา1650แล้วมันมีโอกาสที่จะไปถึงหนึ่งทุ่นๆไหมครับ 1,600 จุดอ่ะ
ผมคิดว่าแกว่งลงรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะคือ sideway down แต่คือเต็มที่เนี่ยผมคิดว่ายังไม่ใช่ขาลงครับพี่สุนันท์
ครับ
กรณีต่ำกว่า 1,600 เนี่ยผมคิดว่าต้องมีกรณีที่เป็นลักษณะคือเฟดเนี่ยหรือคณะกรรมการส่วนใหญ่จริงๆที่นี้เนี่ยมีหลายคณะกรรมการหลายท่านเนี่ยจะออกมาให้ความเห็นนะฮะซึ่งผมคิดว่าภาพของตัวเลขออกเป็นแบบนี้แรงงานออกเป็นแบบนี้เงินเฟ้อเป็นแบบนี้แล้วก็ดูจากการตอบรับในส่วนของตลาดหุ้นต่างประเทศอย่างอเมริกาเมื่อคืนก็ไม่ได้ลงแรงนะครับผมคิดว่าหลุด 1,600 นี่น่าจะยากนะครับแต่แกว่งตัวลงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแกว่งตัวลง key highlight ผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยที่เป็นลักษณะแกว่งตัวลงก็คือคงเป็นเรื่องในประเทศมากกว่าครับก็คือ เป็นช่วงการรายงานงบนะครับเราเห็นตั้งแต่การประกาศกลุ่มแบงค์ที่กำไรก็ออกมาต่ำคาดกลุ่มพลังงานนะครับเราเห็นการ preview หลายๆตัวเนี่ยเริ่มประกาศงบมาคือออกมาต่ำคาดโรงไฟฟ้านะครับเราเห็น SPP หลายๆตัวก็ออกมา กำไรเนี่ยต่ำคาดนะครับแล้วก็ Finance อันนี้ชัดเจนเลยเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหลายๆตัวที่ออกมาเนี่ยนะครับก็เห็นการ ออกมาต่ำคาดแล้วก็นักวิเคราะห์ก็ทยอยปรับประมาณการนะครับดังนั้นเนี่ย โดยรวมสรุปผมคิดว่างบ quarter 4จะยังคงเป็นไฮไลท์นะครับตลาดน่าจะเลือกโฟกัสเป็นตัวเป็นกลุ่มๆไปครับในช่วงนี้ดังนั้นเนี่ยการขึ้นก็คงยากลงก็คง downside จำกัดครับ
ครับต้องถือว่ามันไม่ใช่ว่ากลุ่มแบงค์ที่ประเดิมประกาศงบไตรมาสที่4ปีที่ผ่านมาที่กำไรเนี่ยผิดคาดกันโดยส่วนใหญ่นะฮะ กลุ่มอื่นๆก็เหมือนกัน ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ผลประกอบการเนี่ยมันย่ำแย่ตามที่คาดหมายไว้
ใช่ ใช่ครับ
ฮะมันจะมีผลถึงการคาดหมายผลประกอบการปีนี้ รวมมาด้วยไหม ที่อาจจะ ต่ำกว่าที่ประมาณการหรือต่ำกว่าคาด
คือข้อสังเกตนะครับที่สุนันท์คือรอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากลุ่มที่เป็นลักษณะคือ reopening นะครับ
ครับ
กลุ่มเปิดเมืองนะครับกำไรยังดีอยู่ นะครับผมเชื่อว่ากลุ่มโรงแรมกลุ่มสายการบินกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวกห้างอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่า
อืม
กำไรเนี่ยจะฟื้นตัวตามการเปิดประเทศแล้วก็ในส่วนของการเปิดรับนักท่องเที่ยวจีนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามานะครับ
ครับ
แต่ กลุ่มที่อิงเศรษฐกิจเทขาล่างนะครับกลุ่มที่อิงเกี่ยวกับ commodity เนี่ยอันนี้ชัดเจนว่ากำไรเนี่ยจะชะลอนะตอบกลับมาที่ตอบคำถามที่พี่สุนันท์ถามก็คือผมคิดว่ากำไรตลาดเนี่ยนะครับน่าจะยังคงเห็นเทรนด์การปรับลง นะเพราะว่าการประกาศงบช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นงบออกมาต่ำคาดดังนั้นเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นักวิเคราะห์เนี่ยไป analyst meeting นะครับแล้วก็จะทยอยออก paper ปรับประมาณการนะครับซึ่งเทรนด์เนี่ยผมคิดว่าจะเห็นการปรับประมาณการกำไรลงนะครับแต่มันก็จะมีการหักล้างจากกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการเปิดประเทศอย่างในฝั่งของจีนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยอะเศรษฐกิจฟื้นตัวจากภาพใหญ่ที่มัน
ครับ
เริ่มที่จะเห็นการฟื้นตัวเนี่ยนะครับมันจะออฟเซตกันแต่ โดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า ลักษณะคือช่วงนี้เป็นช่วงที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เริ่มที่จะทำรีวิวกันอยู่นะครับก็อาจจะมีทั้ง downside upside คล้ายๆกันนะครับพี่สุนันท์
ครับครับ มาดูเรื่องของ นักลงทุนต่างชาติ ก็เรียกว่าโอ้โหตอนนี้นี่
ครับ
มาขายไป ยอดสะสมจากต้นปีนะจากสิ้นมกราเนี่ย20,000 กว่าล้านนะ นี่เพิ่งมาประมาณสัก กลางเดือนกุมภาเองนะ ขายยอดสะสมเนี่ยกลายเป็นติดลบ 3,000 กว่าล้านแล้ว ทิศทางความเคลื่อนไหวของนักลงทุนต่างชาติปีนี้ที่เราคาดหวังว่าจะซื้อต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาที่ซื้อหุ้นสุทธิประมาณสัก 200,000 ล้านเนี่ย มัน จะเปลี่ยนไหมมุมมอง หรือว่าความเคลื่อนไหวนี่จะกลับมาขายอีกไหม
คืออย่างที่คุยกับพี่สุนันท์ทุกอาทิตย์นะครับผมยังเชื่อว่าโฟต่างชาติเนี่ยนะครับ น่าจะยังเป็นลักษณะคือชะลอการเข้านะครับในระยะสั้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับในช่วงที่เหลือของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผมคิดว่ายังชะลอการเข้าแต่มองไประยะกลางผมยังเชื่อว่าโฟต่างชาติมีโอกาสที่จะกลับมาซื้อนะครับเอาระยะสั้นนะครับผมคิดว่าค่าของเงินเฟ้อที่ออกมาแบบนี้แล้วเงินบาทเนี่ยนะครับเช้านี้เนี่ยทะลุ 34ติดแนวต้านแถว34อยู่เนี่ยนะครับซึ่งมันมีโอกาสที่จะขึ้นไป
ครับ
test 34.5 เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาบาทอ่อนเนี่ย flow ต่างชาติเขาจะไม่ชอบนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะขาดทุนจาก FX หรือว่าค่าเงินนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าต่างชาติจะยังคงชะลอการไหลเข้าถ้าสถานการณ์ภาพใหญ่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของผลประกอบการหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
ครับ
กำไรที่ บริษัทจดทะเบียนเนี่ยเท่าที่ preview ไปเนี่ยนะครับ
ครับ
sector ใหญ่ๆอย่าง กลุ่มที่จะออกมาดีก็จะมีค้าปลีกใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเป้าของ fund flow แต่ flow ในเวลาเขาเข้าเนี่ยเขาจะเข้าประมาณ4 sector sector แรกคือค้าปลีก2คือกลุ่มแบงก์3คือ ICT นะครับแล้วก็4เนี่ยคือกลุ่มพลังงาน ค้าปลีกดีพลังงานอาจจะยังชะลอนะครับ
ครับ
ICT กลางๆนะครับแล้วก็ในส่วนของธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นต้อง selective เป็นรายตัว ผมก็เลยมองว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้มี catalyst หนุนนะครับ
ครับ
แล้วก็ flow เนี่ยช่วงเดือนนี้นะครับขายสุทธิทุกวันนะครับบาทเป็นแบบนี้ผมคิดว่า โดยรวมเนี่ยเดือนกุมภาอาจจะยังคงเห็นการชะลอการไหลเข้าแล้วก็ในช่วงนี้ผมคิดว่า ผู้เล่นที่จะเป็นคนขับเคลื่อนหลักเนี่ยนะครับก็น่าจะมาจากรายย่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มกองทุนนะครับที่ก็มีทั้งซื้อสลับขายนะครับแต่ผมโฟกัสไปที่รายย่อยมากกว่านะครับก็คือ
ครับ
ดูจากหุ้น mid small cap ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มีชัดเจนเลยว่า outperform กว่าหุ้น big cap ครับ
ครับครับอันนี้คือสถานการณ์แบบนี้นักลงทุนจะวางตัวยังไงกำหนดกลยุทธ์ยังไง ยืนดูเฉยๆดีไหม
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับคือ ถ้า Investor เนี่ยนะครับลงทุนเนี่ยนะครับต้องโฟกัส selective นะครับถามว่า
อืม
selective ไปที่ไหนแน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงรายงานงบ ต้อง selective ไปบริษัทที่หนึ่งเลยนะถ้าเอา safe เนี่ยผมคิดว่า เลือกบริษัทที่จะประกาศงบ quarter 4โตนะครับก็คือโตทั้ง year on year Q on Q แล้วก็ปีนี้เนี่ยคาดการณ์กำไรเติบโตนะครับทิศทางผลประกอบการเฟ้อเนี่ยนะครับข้อสังเกตคือราคาหุ้นเนี่ยนะครับไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมคิดว่าหุ้น
ครับ
mid small cap นะครับช่วงนี้ยัง outperform นะครับ
ครับ
แล้วก็เลี่ยงนะครับกลุ่มบริษัทที่ผลประกอบการนะครับถ้าดูเหมือนว่าแนวโน้มระยะถัดไป quarter หนึ่งยังไม่ฟื้นแล้วก็ยังไม่เห็น bottom เนี่ยนะครับผมคิดว่าช่วงเนี้ย ตัวที่นักลงทุน investor ถืออยู่เนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเห็นหุ้นหลายๆบริษัทเนี่ยถูกทำโทษลงมาค่อนข้างแรงนะครับ
ครับ
ถ้าจะเอา safe ผมคิดว่าโฟกัสรายตัวรายหุ้นแล้วก็เลือกบริษัทที่ งบน่าจะออกมาดีและ outlook ดีต่อนะครับแล้วถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยนะครับก็หาในส่วนของจังหวะเข้าไปซื้อในช่วงโซนที่ discount rate ขึ้นมานะครับ
ครับ
ถามเราเนี่ยเราก็มองว่าถ้าให้เลือกนะครับผมมองอย่างตัว SHR นะครับโรงแรมในฝั่งยุโรปสิงห์โฮเทลนะครับอันนี้เนี่ยเราคิดว่า quarter สี่งบจะออกมาดีนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาแก๊สก็เริ่มลงแล้วในฝั่งยุโรปก็ยังเป็นช่วง ที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวนะครับผมคิดว่าแผนดีนะครับ
ครับ
ราคาหุ้นถ้าย่อลงมาน่าจะทยอยสะสมนะครับ
อืม ครับ
พีมามารีนนะครับ TRM นะครับ
ครับ
เรามองว่ากำไร quarter สี่จะออกมาดีนะครับแล้วก็ปีนี้ก็โตต่อนะครับ
ครับ
หลักๆเนี่ยผมคิดว่าโฟกัสไปกับกลุ่มที่ earning outlook ดีครับ
ครับโอ้ต้อง select จริงๆนะฮะ แล้วก็ต้องใจเย็นๆด้วยต่อรองเยอะๆนะสถานการณ์นี้
ใช่ครับ
ไม่ต้องรีบร้อนช้อนซื้อครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับ คุณฐกฤตครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ต้น
พุธหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เอาเรามาดูนะตลาดหุ้นตอนนี้ก็หลุดไปเรียบร้อยนะครับ1แนวรับ1650ไปอยู่ที่1646ครับลงไป 5.83 จุด10อันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุด PQS นะครับ ล่าสุดก็อยู่ที่ดูล่าสุดแล้วนะครับ มายืนอยู่ที่12บาท60ครับบวก6บาท60 110% อันดับ2 KBank 141 บาทลงไป1บาท50อันดับ3 Delta 898บวกมา18บาท กันกุลครับ มาเมื่อกี้ก็ดูเหมือนจะฟื้นนะครับฟุบลงไปอีกนะ4บาท18สตางค์ลงไป4สตางค์สผ.ครับ159ลงมา2บาท อันดับ6 SCB 99บาท50ลงไป1บาท อันดับ7 PTG 14บาทบวก50สตางค์อันดับ8 OT 72 75วันนี้บวก1บาท OR 22บาท20บวก50สตางค์และอันดับ10ครับ BBL แบงก์กรุงเทพ163ลงไป1บาท50สถานการณ์ตลาดหุ้น ยังไม่ดีครับ เราคิดว่าลึกแล้ว และนักลงทุนก็คิดเหมือนกัน คิดว่าลึกแล้วแล้วเข้าไปซื้อ แต่ยังมีลึกกว่า ก็เข้าไปช้อน ก็เก็บหุ้นต้นทุนสูงไว้ มัน พยายามยับยั้งชั่งใจครับ รอดูไปก่อนครับ ท่านที่ยังมีเงินเหลือนะ ยังไม่จมกับหุ้นทั้งหมดเนี่ยยังมีเงินสดพอเหลือ เก็บไว้ครับ สำรองไว้ ยามฉุกเฉินหุ้นลงมาต่ำจริงๆ ค่อยเข้าไปช้อนซื้อครับ ตอนนี้สถานการณ์ตลาดหุ้นไม่ค่อยดี หลีกเลี่ยงยืนดูอยู่ห่างๆครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ